ธรรมะคำสอนของ พระมงคลเทพมุนี หลวงพ่อสดจันทสโร วัดปากน้ำภาษีเจริญ ว่าในด้านภาวนา กายนี้มีซ้อนกันเป็นชั้นๆ มีกายทิพย์ซ้อนอยู่ในกายมนุษย์ กายรูปพรหมซ้อนอยู่ในกายทิพย์ กายอรูปพรหม ซ้อนอยู่ในกายรูปพรหม กายธรรม ซ้อนอยู่ในกายอรูปพรหม คนเราที่ว่าตายนั้นคือ กายทิพย์ กับกายมนุษย์หลุดภาคออกจากกัน เหมือนมะขามกระเทาะร่อนจากเปลือกฉะนั้น กายทิพย์ก็หลุดจากกายมนุษย์ไป สุขในฌานอะไรจะไปสู้ในภพนี่ ไม่มีสุขเท่าถึงดอก สุขในฌานน่ะ สุขลืมสมบัตินั่นแหละ สมบัติกษัตริย์ก็ไม่อยากได้ สุขในฌานน่ะ สุขนักหนาทีเดียว เต็มส่วนความสุขก็หนึ่ง เฉย วิเวก วังเวง เปลี่ยวเปล่า เรามาคนเดียว ไปคนเดียว หมดทั้งสากลโลก คนทั้งหลายไปคนเดียวทั้งนั้น ไม่มีคู่สองเลย จะเห็นว่าลูกสักคนหนึ่งก็ไม่มี สามีสักคนหนึ่งก็ไม่มี ภรรยาสักคนหนึ่งไม่มี ต่างคนต่างมา ต่างคนต่างไป ต่างคนต่างเกิด เป็นอย่างนี้ ปล่อยหมด ไม่ว่าอะไร ไม่ยึดถือทีเดียว เลือกสวนไร่นา ตึกรามบ้านช่อง ก่อนเราเกิดเขาก็มีอยู่อย่างนี้ หญิงชายเขาก็มีกันอยู่อย่างนี้ เราเกิดแล้วก็มีอยู่อย่างนี้ เราตายไปแล้วมันก็มีอยู่อย่างนี้ เห็นดิ่งลงไปทีเดียว เข้าปฐมฌานเข้าไปแล้ว เห็นดิ่งลงไปเช่นนี้ การปฏิบัติไม่หยุดไม่ถึงพระ ตัวหยุดนี่แหละเป็นตัวสำเร็จ